เพื่อนๆรู้กันหรือยังในเกม Avatar World เขามีโรงเรียนอนุบาลกันแล้วนะ บางคนเขาก็เรียกว่าสถานรับเลี้ยงเด็ก แต่บางคนก็เรียกว่าโรงเรียนอนุบาล แต่ก็ได้กันทั้งคู่เลยนะ แถมที่นี่เนี่ยยังมีความลับใหม่ๆ เป็นของเล่นเด็กต่างๆที่ถูกซ่อนเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นรถของเล่นเด็กที่สามารถนั่งเล่นได้ อีกทั้งยังมีลูกบอลสีต่างๆ และก็ของเล่นยีราฟที่มีที่ห้อยสำหรับน้องเบบีด้วย และในวันนี้พี่โพนี่จะพาเพื่อนๆมาตามหาของเล่นเด็กที่ถูกซ่อนเอาไว้ที่นี่กัน ถ้าอยากรู้กันแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเปลี่ยนอวตารของเราเองนะคะ ให้มันเป็นแบบเด็กจิ๋วเด็กน้อยกันก่อนนะจ๊ะนี่เลย เป็นแบบเด็กอนุบาลแล้วนะคะ เพราะในวันนี้เนี่ยเราจะมาที่โรงเรียนอนุบาลกันนั่นเองจ้าโอเค ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ แตนแตนแตนทุกคนมาถึงแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นโรงเรียนอนุบาลนะคะ เอาล่ะถ้าเกิดว่าอยากรู้แล้วนะคะว่าความลับเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะ เดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันทั้งหมดเลยนะจ๊ะ อันดับแรกนะคะทุกคนนี่เลยเห็นหรือเปล่ามันมีแบบว่าเป็นดอกไม้นะคะ เต็มไปหมดเลยเนี่ยตรงนี้นะคะ เรานะคะก็จะต้องแบบว่าใช้เนี่ยเป็นที่รดน้ำนะคะ ฝักบัวรดน้ำแบบนี้ เอามารดน้ำนะคะ เป็นดอกไม้ชืบนะคะ แล้วก็ดอกไม้สีแดงอันนี้ชืบต่อไปนะคะชืบดอกไม้สีขาวแล้วก็ดอกไม้สีแดงต่อเลยนะจ๊ะนี่รดน้ำนะคะ ให้ดอกเนี่ยมันบานเต็มที่เลยนะเต้นเต้นแต้ทุกคน ของเล่นเรามาแล้วค่ะ เป็นความลับนะคะ อันแรกเลยนี่นะจ๊ะน่ารักกันไหมแบบว่าเป็นรถนะคะที่มีสีชมพูเนี่ยเป็นแบบเรนโบว์มีใส่รุ้งด้วย เดี๋ยวเรานะคะจะแบบว่าเอาตัวเราเนี่ยเข้ามานั่งเล่นนะคะ ในรถอันนี้เลย เป็นไงทุกคนโหเราสามารถแบบว่า นั่งน้ำลายไหลนะคะ ในรถนอนกลางวันนะคะง่วงนอนแบบเล่นนะคะ ของเล่นเนี่ยจนเพลินนะคะ จนง่วงเลยเผลอหลับไปนะคะ ในรถของเล่นกันเลยนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นความลับแรกนะคะที่เราพามาดูกันนะจ๊ะต่อไปจ้ะทุกคนนี่ปลุกให้ตื่นกันตื่นนะจ๊ะโอเค ความลับต่อไปนะจ๊ะเราก็จะมาที่นี่เลยเฮ้ยมันมีแบบว่าเป็นสไลเดอร์นะคะ ตรงนี้ด้วยนี่ลงไปเลยจ้าในสไลเดอร์นะคะอะชืบนะคะโอ้สนุกมากนะคะทุกคน สำหรับความลับอันต่อมานะจ๊ะความลับอันที่2นี้เลยเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นแบบว่าของเล่นนะคะ ให้เราเนี่ยมาใส่เป็นแบบ OX ด้วยนะจ๊ะซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถแบบว่าปรับนะคะ เป็นตัว O เนี่ยตรงกลางนะคะ3อันแบบนี้เลยแต่ทุกคนของเล่นใหม่มาแล้วจ้า อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าของเล่นใหม่นะคะ เป็นแบบรถยีราฟนั่นเองนะนี่เปลี่ยนเลยนะคะ เจอของเล่นใหม่เข้ามานั่งในของเล่นใหม่กันเลยจ้าโอ้โหดูสิทุกคนน่ารักอะเปล่าเนี่ย น่ารักมากๆนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นความลับอันที่2นะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยความลับอันที่3นะคะ เราจะมาตรงนี้เลยจ้า ตรงนี้นะจ๊ะเขาจะมีเป็นแบบว่าดอกทานตะวันอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยต้องมากดนี่นะคะ ให้ดอกทานตะวันเนี่ยมันบาน เสร็จแล้วนะคะไม่พอนะเพราะว่าดอกทานตะวันเนี่ยมันมีหลายดอกนะคะเราก็จะต้องไปทางด้านซ้ายเลยนี่เดินไปนะคะทางด้านซ้ายมือตรงนี้เลยแล้วเราก็จะมาเจอเป็นดอกทานตะวันนะคะตรงนี้อีก2ดอกที่เราเนี่ยจะต้องทำให้เขาบานด้วยนะนี่ทึบนะคะแล้วก็จึ๊บ ดอกทานตะวันนะคะก็จะมีแบบว่าผุบๆโผล่ๆนะคะแบบนี้เลยแล้วของเล่นนะคะมันก็จะโผล่มาเนี่ยที่ตรงนี้เลยจ้านี่แต่นั่นแต่ทุกคนอันนี้นะคะจะเป็นรถของเล่นเนี่ยเป็นแบบจระเข้นะจ๊ะนี่อาชึบนะคะเดี๋ยวเรามานั่งรถจระเข้กันดีกว่านะคะไอ้นั่งไม่ได้สักทีนะคะทุกคนเอาใหม่นะจ๊ะนั่งรถของเล่นจระเข้นะคะนี่มันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าพี่โพนี่เนี่ยเล่น iPad นะคะมันก็เลยแบบว่าคุมยากนิดนึงนะนี่แต่แต่รถจระเข้นะคะสนุกจังเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็แบบว่าเป็นความลับอันที่3กันแล้วนะจ๊ะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะพาไปดูความลับอันที่4ของโรงเรียนอนุบาลกันดีกว่านี่เลยนะจ๊ะทุกคนตรงนี้เนี่ยเป็นแบบว่าเป็นกล่องน้องหมีนะคะทุกคนมันมีประตูอยู่นะซึ่งตอนนี้เนี่ยประตูน้องหมีนะคะมันยังล็อกอยู่เลยเนี่ยเรานะคะจะต้องไปหาดอกไม้นะคะมา4ดอกนั่นเองแล้วก็เอามาใส่นะคะนี่ดอกไม้อันแรกนะคะเอากระโดดซะงั้นนะคะทุกคน ดอกไม้อันแรกนะคะนี่เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะหยิบดอกไม้ไปก่อนอาชึบนะคะดอกไม้อันแรกนะคะอันนี้เลยนี่นะจ๊ะเราก็จะเอาดอกไม้อันนี้เนี่ยมาเสียบนะคะที่ด้านบนตรงนี้เลยจ้า ต้องเสียบให้ถูกล็อกด้วยนะจ๊ะสีฟ้าเนี่ยต้องใช้ดอกไม้สีฟ้านะจ๊ะแล้วก็ต่อมานะจ๊ะพี่โพนี่ก็จะมาเอาเป็นดอกไม้สีแดงนะคะนี่อาชึบนะคะชูมาถึงแล้วนะคะแล้วเราก็เอาดอกไม้สีแดงเนี่ยมาเสียบนะคะในล็อกสีแดงเลยต่อไปจากตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบว่าดอกไม้สีขาวนะคะนี่เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะหยิบดอกไม้สีขาวไป อาชึบนะคะมาถึงแล้วแล้วเราก็เอาดอกไม้สีขาวนะคะมาใส่ในก้านตรงนี้นะจ๊ะจะเห็นว่ามันจะมีอันนึงนะคะเป็นสีเหลืองเลยนี่เรานะคะจะต้องไปที่บ้านของเรานั่นเองมันจะเป็นแบบว่าบ้านอันนี้นะคะนี่เลยมาถึงแล้วนะคะทุกคนตรงนี้เลยจ้ามันจะมีแบบว่าเป็นถุงเมล็ดพันธุ์นะคะให้เราเนี่ยเอาไปปลูกนั่นเองนี่เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะหยิบไปก่อนนะแล้วเรานะคะก็จะต้องกลับมาที่โรงเรียนอนุบาลกันแล้วก็เอาอันนี้นะคะเป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาปลูกเลยปลูกตรงนี้เลยนะคะนี่ชึบนะคะนี่เห็นไหมมันมีเมล็ดพันธุ์แล้วนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเอาฝักบัวรดน้ำนะคะมารดน้ำแบบนี้กันเลยจ้าให้แบบว่าดอกไม้นะคะมันโตขึ้นมานั่นเองนะโอเคทุกคนได้แล้ว นี่นะคะเดี๋ยวพี่โพนี่ก็จะเอาดอกไม้สีเหลืองเนี่ยมาปักนะคะที่ตรงนี้เลยอาชึบนะคะแต่ทุกคนได้แล้วจ้าเป็นแบบว่าลูกบอลของเล่นนะคะนี่มีแบบว่าเป็นหน้าสุนัขจิ้งจอกนะคะมีแบบเป็นลูกบอลนะคะสีรุ้งแล้วก็มีเป็นลูกบอลรูปดาวนั่นเองนะจ๊ะเราสามารถแบบว่าเอามาเล่นแบบนี้ได้ด้วยนะดูสิอุ๊ยน่ารักเปล่าทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นความลับอันที่ 4 แล้ว ต่อไปนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยพาทุกคนนะคะเข้ามาในอาคารตรงนี้เลยจ้า แล้วเราเนี่ยก็จะไปดูความลับอันต่อไปกันนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะทุกคนมาแล้วนะจ๊ะพี่โพนี่มาถึงแล้ว เดี๋ยวเรานะคะมาดูความลับกันดีกว่านะ อันนี้นะคะทุกคนนี่เลยจ้า มันจะมีนะคะเป็นแบบว่าของเล่นเนี่ยสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะต้องเอามาเรียงต่อกันนั่นเองนี่นะคะ 1 2 3 แล้วนะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ยอันที่ 4 นะคะ อยู่นี่เลย อยู่กับน้องยีราฟตรงนี้นะนี่ 4 นะคะแล้วก็อันที่ 5 ตรงนี้เลยจ้า ต่อไปค่ะทุกคนอันที่ 6 นะคะ มันจะอยู่ในนี้นะอาชืบนะคะ เจอแล้วอันที่ 6 นะคะ ทุกคน เอาอันที่ 6 มาวางเลย แล้วก็ 7 8 อยู่ตรงนี้จ้า แล้วก็ 9 นะคะ แล้วก็ 10 ทุกคน โอ้โห แตนแตนแตนอันนี้นะคะก็จะเป็นความลับนั่นเอง มันเป็นของเล่นเด็กนะคะ นี่เป็นน้องยีราฟนะคะ แล้วก็จะมีนะคะเป็นแบบห้อยๆเนี่ยน่ารักมากเลย มีเป็นดวงดาวก้อนเมฆนะคะหูยน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนชอบกันหรือเปล่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยพามาดูนะคะ ความลับเป็นของเล่นอีกอันนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยจะต้องทำยังไงน่าถึงจะได้ของเล่นมาเล่นนะคะ ทุกคนตรงนี้นะจ๊ะทุกคนเขาก็จะมีแบบว่าเห็นไหมทุกคนด้านบนเนี่ยจะมีเป็นแบบว่าช่องใส่นะคะ เป็นเต่าทองกับผีเสื้อนั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยจะไปหานะคะ เป็นเต่าทองกับผีเสื้อนะคะ มาใส่หน้าเอ๊ะอยู่ตรงไหนหน้าอยู่ตรงไหนหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวเอาคุณครูนะคะ ออกมาตรงนี้ก่อนนะจ๊ะนี่นะจ๊ะทุกคนแมลงเต่าทองเนี่ยก็จะอยู่ในรถรูปกบนั่นเอง แล้วก็ต่อมานะจ๊ะนี่เลยแต่นันเต้นก็จะเป็นนะคะผีเสื้อนี่อยู่ในรถนะคะ เป็นหมีน้อยเราก็เอามาใส่อาชืบนะคะ ทุกคนเห็นอะไรไหมมันมีแบบว่าเป็นของเล่นนะคะ ห้อยมาจากด้านบนด้วยนี่ หัวใจนะคะ เอามาเล่นได้ด้วยอะชืบชืบชืบนะคะ ทุกคน หัวใจแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมีแบบว่าเป็นน้องหมีนะคะ ด้านบนตรงนี้เลยนะจ๊ะข้างบนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นรูปดาวด้วยเฮ้ยน่ารักไหมทุกคน เสร็จแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่จะมาพามาทางด้านซ้ายนะชืบนะคะ นี่เลยจ้า ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีแบบว่าเป็นดาวเนี่ยให้เรามาใส่ด้วยนะชึบนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะจ๊ะดาวอันถัดมาเนี่ยก็จะอยู่ในเตียงน้องเบบีนั่นเองนี่ชึบนะคะ เราก็เอามาใส่ในล็อกกันเลย แล้วก็ต่อมานะจ๊ะเอ๊ะดาวอีกอันอยู่ไหนกันนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีนะคะ เป็นรูปพระจันทร์นี่เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ถือพระจันทร์มาใส่กันดีกว่า นี่เลยจ้าพระจันทร์นะคะอะชึบนะคะทุกคน ดาวอันถัดมาก็อยู่ในเตียงน้องเบบีนี่หว่าทำไมพี่โพนี่มองไม่เห็นนะคะ นี่มันมี2อันนะคะ อยู่ในเตียงน้องเบบีนะชึบนะคะเต้นเต้นเต้นทุกคนดูสิ มีของเล่นนะคะมาให้เราเล่นอีกแล้วนี่เป็นอันนี้นะคะเลย แล้วก็อันถัดมานะจ๊ะก็จะเป็นอันนี้เป็นแบบตุ๊กตานกฮูกนะคะ น่ารักสุดๆไปเลยเนี่ยแล้วก็อันถัดมานะจ๊ะก็จะเป็นตุ๊กตาน้องหมีทุกคนดูน้องหมีตัวนี้ดิมันแบบว่ามีความเรืองแสงนะคะเหมือนกับว่าคล้ายๆกับว่าเป็นหลอดไฟนะคะน่ารักจังเลยอันนี้นี่เอาใส่ที่เดิมกันก่อนนะจ๊ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเห็นนะคะนี่แตนแตนแตนเป็นแบบว่าเป็นดอกไม้นะคะเป็นของเล่นเดี๋ยวเรานะคะเอาของเล่นดอกไม้เนี่ยมาที่ตรงนี้ดีกว่านะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่พามาดูนะจ๊ะคุณครูคะเดินมาตรงนี้หน่อยนะคะนี่เลยทุกคนแตนแตนแตนอันนี้นะคะจะเป็นบล็อกนะซึ่งเรานะคะสามารถเอาแบบว่าเป็นดาวนะคะเป็นพวกดอกไม้นะคะมาใส่ในนี้ได้ด้วยนะนี่ใส่ดอกไม้ลงไปในล็อกแล้วนะคะทุกคนต่อไปพี่โพนี่จะพามาดูนะคะนี่ทางด้านบนนะคะที่เราเนี่ยเล่นไปตั้งแต่แรกนะก็จะมีแบบว่าเป็นรูปหมีนั่นเองนะคะเอามาใส่ได้เลยโอเค ต่อไปนะจ๊ะในนี้เลยจ้าในรถของกบนะคะก็จะมีเป็นรูปหัวใจนั่นเองนะ เหลืออันเดียวแล้วอีกอันนะคะอยู่ไหนเอ่ยในนี้นะคะทุกคน แตนแตนมีรูปเป็นดาวนะคะนี่ เรียบร้อยค่ะทุกคนโอ้โห เรานะคะก็ไขความลับสำเร็จแล้วนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นของเล่นยีราฟนะคะสำหรับเด็กน้อยนั่นเองนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กอนุบาลเด็กเบบีนะคะเราก็สามารถเอาของเล่นอันนี้เนี่ยมาเล่นได้ด้วยนะจ๊ะทุกคนดูสิน่ารักมากเลยอ่ะมันสามารถแบบว่าแกว่งไปแกว่งมาได้ด้วยนะชึบนะคะทุกคนนี่